หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องขับรถอยู่เป็นประจำ ปัจจุบันนี้ไม่เพียงแต่ต้องคอยระวังอุบัติเหตุเท่านั้น แต่ยังต้องคอยระวังโรคมะเร็งอีกด้วยล่ะค่ะ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยวอชิงตันได้ทำการวิเคราะห์ฐานข้อมูลของผู้ป่วยโรคมะเร็งผิวหนังในสหรัฐอเมริกาพบว่า มะเร็งผิวหนังพบในอวัยวะด้านซ้ายของลำตัวมากกว่าด้านขวา โดยมะเร็งผิวหนังที่นำไปสู่การเสียชีวิต สอง ชนิด คือมะเร็งไฝจะพบที่ด้านซ้ายของผู้ป่วยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง และมะเร็งชั้นหนังกำพร้าจะพบที่ด้านซ้ายของผู้ป่วยร้อยละ ห้าสิบสาม ผลการวิเคราะห์ดังกล่าวแสดงถึงความเกี่ยวข้องระหว่างการขับรถกับการเกิดมะเร็งผิวหนัง เพราะในสหรัฐอเมริกาคนขับรถจะนั่งอยู่ด้านซ้าย ร่างกายด้านซ้ายจึงถูกแสงแดดมากกว่าด้านขวา สอดคล้องกับผลการวิจัยในออสเตรเลียที่ผ่านมา ที่พบว่าเซลล์มะเร็งของผู้ชายชาวออสซี่ มีการเจริญเติบโตที่ด้านขวามากกว่าด้านซ้าย สอดคล้องกับการขับรถในออสเตรเลียที่พวงมาลัยอยู่ทางด้านขวาค่ะหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจึงเกิดกรณีดังกล่าว ในความเป็นจริงคือกระจกจะป้องกันได้แต่เฉพาะรังสี ยู วี บี เท่านั้น แต่ไม่สามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ ที่เป็นตัวการทำให้เกิดมะเร็งและริ้วรอยแห่งวัยได้ ดังนั้นการขับรถเป็นเวลานานๆ จึงอาจก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้นั่นเองค่ะ
คุณหมอคะ ต้องโดนแสงแดดมากแค่ไหนถึงจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังคะ
แหมไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าการขับรถเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านฝากไว้เมื่อสักครู่นี้น่าสนใจมากๆวันนี้ค่ะแนนก็เลยอาสาพามาหาคำตอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัยศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคมะเร็งสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ งั้นเริ่มถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่าไอ้เจ้าแสงแดดที่เราต้องเจอมันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ยังไงคะ
คือหลักการของการเกิดมะเร็งเนี่ยมันเป็นหลักการเดียวกันหมดฮะในมะเร็งทุกชนิดเนี่ยก็คือประกอบด้วยส่วนของเขาเรียกว่าสารก่อมะเร็ง แล้วก็ส่วนของปัจจัยของตัวเราเอง
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือส่วนของสิ่งแวดล้อมที่จะเพิ่มหรือลดอัตราการเกิด
อืม
ในแสงแดดเองเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นเรื่องของสารก่อมะเร็ง
ค่ะ
ในแสงแดดเองเนี่ยจะมีรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งตัวรังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยมันจะไปทำลายใน ดี เอ็น เอของตัวเซลล์ของผิวหนัง
อืม
ถ้าหากว่าเราได้รับในเวลาที่นานพอ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ผิวหนังฉะนั้นเนี่ย
อื ม
เมื่อเกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ของเซลล์ผิวหนังแล้วเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการเป็นมะเร็งขึ้นมาได้
อืมนั่นก็คือขึ้นอยู่กับระยะเวลานั่นเอง
ครับ
เหมือนที่คุณผู้ชมทางบ้านฝากคำถามไว้เลยค่ะว่าอย่างนี้เนี่ยเราต้องรับแสงแดดนานขนาดไหนเราถึงจะเป็นโรคมะเร็งผิวหนังนะคะ
มันมีหลายชนิดฮะในมะเร็งผิวหนังเนี่ยบางชนิดเนี่ยเราจะเป็นลักษณะว่า
ค่ะ
แค่มีการบาดเจ็บต่อเซลล์ผิวหนังเนี่ยครั้งเดียวก็สามารถจะก่อให้เกิดมะเร็งภายหลังในเวลาอีกสิบปีต่อมา
อ๋อค่ะ
แต่บางชนิดเนี่ยต้องโดนซ้ำๆๆๆแล้วก็เป็นการสะสมของความผิดพลาดของการกลายพันธุ์ก็จะก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งบางชนิดก็เกิดเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นเวลาเราไปพักร้อนที่บางประเทศที่แดดแรงๆแล้วเกิดบังเอิญช่วงเช่นในนิวซีแลนด์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วงนั้นโอโซนเขารั่ว
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการสะสมของตัวตัวเซลล์ที่ผิดปกติแล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งแล้วแต่ขึ้นกับชนิดนะ
อืม ค่ะ ฟังอย่างงี้แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวแต่จริงๆแล้วการหลีกเลี่ยงแสงแดดก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ นอกจากแสงแดดแล้วยังมีปัจจัยไหนอีกไหมคะ หรือว่าปัจจัยอื่นๆที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังอะค่ะ
ครับก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วฮะว่าตัวมะเร็งเองเนี่ยประกอบด้วยสามส่วน
ค่ะ
ก็คือตัวสารก่อมะเร็งแล้วก็ตัวสภาวะร่างกายเราเองแล้วก็ส่วนที่สามก็คือส่วนที่จะเพิ่มหรือลด
อืม
ในส่วนของตัวสารก่อมะเร็งเองเนี่ยนอกจากแสงแดดแล้วเนี่ยก็ยังมีการสูบบุหรี่
ค่ะ
แล้วก็เชื้อไวรัสบางชนิดเช่น เอช พี วี ก็ทำให้เกิดได้
อืม
ฮะแล้วก็รวมทั้งสารก่อมะเร็งบางบางอื่นๆเช่นสารเคมีบางชนิดเช่นสารหนูซึ่งพบในยาลูกกลอน
ค่ะ โอ
ฮะ
้
ส่วนในในปัจจัยของตัวผู้ป่วยเองหรือคนเองเนี่ยก็คืออายุที่มากขึ้นการซ่อมแซมมันก็จะไม่ดี
ค่ะ
การตรวจจับของภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีเช่นคนไข้ที่ป่วยเป็นโรค เอช ไอ วี เนี่ยก็จะทำให้เกิดหรือได้รับภูมิคุ้มกันที่ยากดภูมิคุ้มกันก็จะทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นนี่ก็เป็นปัจจัยที่อื่นๆที่ทำให้เกิดได้นะฮะ
อืม ค่ะ เอ๊ คุณหมอขาแล้วอย่างงี้เราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองไหมคะว่าอาการแบบไหนที่มันจะบ่งชี้ว่าเราเป็นโรคมะเร็งผิวหนังอะค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าเราเกิดมีไฝที่ผิดปกติขึ้นมาโดยเฉพาะไฝที่โตเร็วหรือว่ามีเนื้อนูนขึ้นมาในตำแหน่งที่มันโดนแดดเราก็ให้สงสัยไว้ก่อนส่วนบางครั้งเนี่ยเราก็มีผิวหนังที่มันขรุขระ
ค่ะ
ที่ผิดปกติขึ้นไปบางคนเนี่ยเขาเป็นแผลเรื้อรังแล้วเกิดมาเกิดมาเจอว่าในในตัวแผลเรื้อรังเขาเองเนี่ยมีขอบขรุขระขึ้นมาเนี่ยก็ต้องควรจะระวังเอาไว้
อืม เนี่ยแหละค่ะ ใครก็ตามที่สงสัยว่า เอ๊ะ เราอาจจะเป็นโรคมะเร็งผิวหนัง ลองสังเกตอาการอย่างที่คุณหมอบอกไป แล้วก็รีบไปพบแพทย์กันละกันนะคะ สุดท้ายคุณหมอขาไม่ถามไม่ได้แล้ว อยู่ใกล้คุณหมอเก่งๆแบบนี้ ต้องถามถึงวิธีการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งผิวหนัง เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
คือเราทราบว่ามะเร็งผิวหนังเนี่ยเกิดจาก ตัวที่เป็นสารก่อมะเร็งและก็ตัวที่จะลดการเกิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งเช่นเราไม่ไปกลางแดดในเวลานานๆโดยเฉพาะช่วงเวลาแดดที่มันแรงๆก็คือช่วงเวลาของประมาณ
ค่ะ อืม
สิบโมงถึงบ่ายสามโมง
ค่ะ
นะฮะหรือถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องไปอยู่ในช่วงกลางแดดอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะอยู่นานเกินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยไม่มีการป้องกัน
ค่ะ
นะในการป้องกันเนี่ยเราอาจจะใช้ร่มช่วยได้หรือว่าหลีกเลี่ยงโดยการไปยืนในที่ร่มหรือเดินตามเงาแดด
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าหากจำเป็นจริงๆนะก็ควรจะต้องต้องทาครีมกันแดดที่มี เอส พีเอฟ
อืม
ตั้งแต่ สิบห้า ขึ้นไป
ค่ะ
และท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ควรจะทานอาหารที่มันมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เพื่อลดการเกิด
อืม
การการเกิดการทำลายของของ เซลล์ของเราจากแสงแดดที่มาทำนะฮะก็จะเป็น
ค่ะ อย่างเช่นได้ไหมคะคุณหมอคะ
เช่นผลไม้ผัก
อ๋อ
แต่ไม่แนะนำให้ทานเฉพาะพวกวิตามินเสริมที่ไม่ใช่มาจากผักผลไม้เพราะไม่มีงานวิจัยที่บอกว่ามันช่วย
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
เป็นผักผลไม้สดๆจะดีกว่า
ถูกต้องครับ
ฟังแล้วไม่ยากเลยนะคะ กับเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งผิวหนัง อย่าลืมทานผักผลไม้ที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เยอะๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสแดดแรงๆ ในช่วง สิบโมงถึงบ่ายสามนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณคุณหมอสมชายเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ ส่วนช่วงสุดท้ายเรามีหนึ่งคำถามให้ได้ร่วมสนุกลุ้นเสื้อจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติกันด้วย ไปติดตามคำถามกันค่ะ
มาเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะ ที่ถามคุณว่ารังสีจากโทรศัพท์มือถืออาจเป็นสาเหตุของมะเร็งที่อวัยวะใดคำตอบก็คือมะเร็งสมองค่ะ รายชื่อผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ถามว่ารังสีชนิดใดที่เป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนัง ระหว่าง หนึ่ง ยู วี เอ หรือ สอง ยู วี บี ร่วมสนุกกันได้ทางหมายเลข ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง หรือแฟนเพจรายการคลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช health me ที วี ค่ะ
เอ้ามามารวมกันทำห้าข้อไม่ทำไม่สูบบุหรี่ไม่มีเซ็กมัวไม่มัวเมาสุราไม่ตากแดดจ้าปลาน้ำจืดดิบไม่เอา เอาเชิญมารวมใจกันทำห้าข้อห้าทำออกกำลังเป็นนิดทำจิตแจ่มใสกินผักผลไม้กินอาหารหลากหลายตรวจร่างกายเป็นประจำเพียงไกลไกลไกลมะเร็ง